คสช.ชี้แจงเหตุที่ไม่อนุญาตให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางออกนอกประเทศนะครับเนื่องจากอยู่ระหว่างขั้นตอนการสั่งฟ้องคดีทุจริตจำนำข้าวของอัยการสูงสุดซึ่งเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมและได้หารือกับทางอัยการสูงสุดแล้วครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานคณะที่ปรึกษาคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ชี้แจงกรณีคสช.ไม่อนุญาตให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางออกนอกประเทศตามที่ร้องขอ โดยบอกว่าเนื่องจากคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวที่นางสาวยิ่งลักษณ์ถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาสั่งฟ้องคดีของอัยการ ซึ่งคสช.ได้มีการสอบถามเรื่องนี้ไปยังอัยการสูงสุดแล้วและได้รับคำตอบว่าคดีอยู่ระหว่างดำเนินการตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม จึงเห็นว่านางสาวยิ่งลักษณ์ควรชะลอการเดินทางออกนอกประเทศไปก่อนโดยยืนยันว่าเป็นเรื่องทางกฎหมายและมีฝ่ายอัยการเป็นผู้ดำเนินการหลักครับ
คุณยิ่งลักษณ์ ที่ไม่ได้ไปต่างประเทศใช่ไหมครับ ตอนนี้อยู่เรื่องของอัยการนะฮะจริงๆแล้วความจริงคสชเนี่ยก็มีเรื่องสอบถามไปทางอัยการแล้วทางอัยการเขาบอกก็เขาเห็นว่าขณะนี้ยังขึ้นอยู่ในขบวนการยุติธรรมอยู่นะครับเขาก็ก็บอกว่าก็ให้ชะลอไปก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะดูครับในเรื่องของเป็นเรื่องของเรื่องของกฎหมายนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของคสชนะครับ
พลเอกประวิตรยังกล่าวถึงความคืบหน้าคดีคนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณทางเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส หน้าห้างสยามพารากอนโดยยืนยันนะครับว่าคดีมีความคืบหน้ามากกว่าร้อยละเจ็ดสิบพร้อมทั้งขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อกระแสข่าวจากโซเชียลมีเดียและให้พิจารณาข้อเท็จจริงอย่างรอบคอบส่วนชนวนการก่อเหตุคาดว่าน่าจะมาจากประเด็นทางการเมืองแต่ยังไม่ชัดเจนจนกว่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้จึงจะทราบว่ากลุ่มไหนเป็นผู้กระทำเช่นเดียวกับพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกในฐานะเลขาธิการคสช.ครับที่ยืนยันว่าคสช.ได้พิจารณาอย่างรอบคอบกรณีไม่อนุญาตให้นางสาวยิ่งลักษณ์เดินทางไปต่างประเทศและอยู่ภายใต้กระบวนการทางกฎหมายโดยได้มีการหารือกับทุกส่วนที่เกี่ยวข้องก่อนจะนำข้อมูลเสนอต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ในขั้นตอนที่ทางอัยการท่านดำเนินการตามขั้นตอนของท่านนะครับ แล้วก็ เมื่อเข้าสู่ระบบของศาลแล้วเนี่ยเราก็ต้องฟังตามนั้นนะครับ เพราะเพราะว่าขณะนี้แม้ว่าคสช.จะ ทางรัฐบาลนะครับทางคสช.จะมีอำนาจใน ในในเรื่องของการ ที่จะสั่งการอะไรต่างๆก็ตามนะครับแต่ว่าในเมื่อมีเป็นรัฐบาลแล้วนะครับ ก็คงจะต้อง เข้าสู่กระบวนการ นะครับในในในขั้นตอนที่ถูกต้องผมเรียนว่าอย่างนี้แล้วกันเพราะว่า มันมี ความเหมาะสมที่ควรจะต้องเป็นเช่นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันมันอาจจะมีปัญหาต่อไปภายหลังได้นะครับตอนนี้ก็เปิดเผยไปตามสื่อแล้วด้วยว่าว่าขั้นตอนควรจะรออย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมก็ฟังข่าวเมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานก็ผมก็รับทราบว่าเอออันนี้ก็ ก็เป็นข้อมูลที่ที่ รับทราบโดยทั่วกันแล้วว่ามีความจำเป็นต้อง รอคอยนะครับตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปนะครับ